อย่าลืมดูแลตัวเองกันนะคะ วันนี้บันเทิง108ค่ะ มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มานำเสนอเป็นเห็ดหลินจือแดงสกัดค่ะ จากทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ พี่ปุ้ย พี่ตุ๊กตา แล้วก็พี่ตั๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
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 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ tag team กันมาครบเลย
นี่
ค่ะ
สาวๆเลยค่ะ
วันนี้มาแชร์สุขภาพดีๆ เพราะจริงๆ เนี่ยเราสามคนต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เราห่วง เขาเรียกว่าสุขภาพของพ่อแม่มากๆนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงเนาะที่เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ
ค่ะ
ที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณผู้ชม กว่าที่เราสามคนจะมานั่งพูดแบบนี้ได้ก็ต้องบอกว่าเราผ่านช่วงวิกฤตมาแล้ว เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอย่างตัวตุ๊กตาเองเนี่ยนะคะ กว่าที่จะมาพูดแบบนี้ได้เนี่ยคือคุณพ่อเนี่ยไม่ได้ว่ามันจะโชคดีแบบนี้เสมอไป คือคุณพ่อตุ๊กตาเนี่ยนะคะคุณผู้ชมเป็นเบาหวานความดันหัวใจไขมันอุดตัน คือท่านเนี่ยเป็น4โรคนี้โดยที่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าตัวเองเป็น แต่เป็นมาแล้ว5 ปี
ค่ะ
มารู้เอาวันที่คุณพ่อเนี่ยล้มลง แล้วก็ช็อกเข้าโรงพยาบาลเนื่องจากว่าน็อกน้ำตาล คือน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงถึง 400 ซึ่งคนปกติทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
100 แล้วก็คอเลสเตอรอลของคุณพ่อเนี่ยสูงถึง 390 คนปกตินะคะคุณผู้ชมคอเลสเตอรอลในร่างกายเนี่ยมันต้องไม่เกิน 200 แล้วก็ความดันสูงมาก ที่สำคัญก็คือเส้นเลือดในหัวใจ 3 เส้นเนี่ย
อืม
ตีบ พอตีบปุ๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้น็อกแล้วก็ช็อก
ค่ะ
พอออกจากโรงพยาบาลมาคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าคุณพ่อเนี่ยนะต้องกินยาเนี่ยที่เป็นสเตียรอยด์ที่เป็นยารักษาเนี่ยเป็นกำกำซึ่งกินต่อมื้อเนี่ยเป็น10 เม็ด
ค่ะ
แล้วยาพวกนี้เนี่ยพอคุณพ่อกินเข้าไปเยอะๆเนี่ยท่านก็กินข้าวไม่ได้ เพราะว่าคิดดูว่าเราไม่สบายเนี่ยเรากินยาต่อมื้อเนี่ยแค่ 4-5 เม็ดเรายังแบบรู้สึกว่ากินเยอะ แล้วท่านต้องกินยาเป็นหอบๆเป็นกองๆแบบนี้นะคะเป็น10 เม็ดท่านก็กินข้าวไม่ได้ เชื่อไหมคะว่าค่ายาต่อเดือนเนี่ยเดือนละ 30,000 บาท แล้วคุณพ่อต้องทนทานยาแบบนี้มาตลอดเกือบ3 ปีเต็ม
ค่ะ
แล้วอาการมันก็ไม่ลดลงเลยค่ะพี่พศคือ
มันทรงเฉย
น้ำมันทรงๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมันจะดีขึ้นเขาก็เลยรู้สึกว่าณวันหนึ่งเขาก็บอกตุ๊กตาว่าหยุดรักษาพ่อเหอะปล่อยเหอะถ้าพ่อจะต้องตายก็ปล่อยให้ตายเหอะเพราะว่า มันไม่ไหวแล้วกับการกินยาแล้วมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรแล้วเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าร่างกายเขาแย่ถ้าเขาต้องกินข้าวไม่ได้แล้วต้องทนกินยาเป็นขนาดนี้ให้อย่าให้เขาต้องมีชีวิตอยู่เลย
โอ้โหแล้วเราเป็นลูกแล้วฟังแบบนี้เรายอม
คือเราก็รู้สึกแย่จนกระทั่งวันหนึ่งโชคดีมากมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ค่ะคนที่เขาทานเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงซึ่งเขาเป็นเคสที่หนักมากเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเป็นเบาหวานนะคะแล้วก็ฉี่ถึงขั้นแบบว่ามดตอมเป็นไตฉี่เป็นฟองเป็นแบบว่าอัมพฤกษ์เป็นหัวใจเป็นความดันแล้วเป็นเคสที่หนักๆทั้งนั้นเลยทำไมเขากินตัวเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงตรงนี้แล้วดีขึ้นเราก็เลยเอากลับมาให้คุณพ่อกินบอกพ่อว่าพ่อกินให้หนูหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
คือมันไหนๆพ่อก็กินยาเป็นกำๆแล้วลองทานตัวนี้เพิ่มอีกสักนิดได้ไหมเพื่อเป็นการเสริมสุขภาพพ่อก็กินไปไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมไม่ถึง4 เดือน
ค่ะ
ปรากฏว่าคุณพ่อลูกตาเนี่ยต้องไปตรวจน้ำตาลตรวจเลือดแล้วก็วิ่งบนสายพานทุกเดือนอยู่แล้วหาคุณหมอนะคะ น้ำตาลจาก400ลงเหลือ 20 ไม่ถึง
อืม
4 เดือนนะคอเลสเตอรอลจาก
ค่ะ
390 ลดลงเหลือ 200 ความดันลดลงแล้วก็เส้นเลือดในหัวใจ
อืม
3 เส้นสะอาดขึ้น
ค่ะ
แล้วยาจากที่ต้องกินเป็นกำๆปัจจุบันกินไม่ถึง 4 เม็ด
อืม
ค่ายาจาก 30,000 ลดลงเหลือ 2,000 บาท
ค่ะ
เราก็เฮ้ย ดูดีใจอะที่แบบพ่อหันกลับมากินข้าวได้แล้วอ้วนท้วนขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็รู้มาว่าทั้งคุณพ่อพี่ตั๊กและคุณพ่อพี่ปุ้ยทางคุณแม่พี่ตั๊กแล้วก็คุณพ่อของพี่ปุ้ยเนี่ยก็มีโรคเหมือนกันเราก็เลยมาแนะนำทั้งสองท่านค่ะ
แม่พี่
ค่ะ
แต่ว่าพี่ก็ได้เจอน้องตุ๊กตาแล้วก็ได้เจอคุณพ่อของน้องตุ๊กตาด้วยโอ้หน้าแกแบบว่าหน้าตาแจ่มใสมากเลยเนาะแบบว่าตอนนี้แกดีแล้วอะไรเงี้ยพี่ก็ดีใจด้วยแต่นี้ก็ต้องขอบคุณน้องตุ๊กตาด้วยที่เอาเรื่องแบบนี้เรื่องดีๆนะส่งต่อกันอะไรเงี้ยพอพี่ได้ทราบเรื่องนี้พี่ก็เลยเล่าให้ตุ๊กตาฟังว่า
ใช่วันนั้นที่มา
ค่ะ
แม่พี่ก็เป็นนะเป็นโรคเดียวกันเลยคือโรคพวกนี้ถ้าเกิดมันเป็นโรคใดโรคหนึ่งเนี่ยมันก็จะตามมาเป็นแพ็กเกจเลยแม่พี่ก็เป็นหัวใจเบาหวานความดันเนี่ยเป็นหมด
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แม่พี่เนี่ยแค่เดินขึ้นชั้นสองเนี่ยแกเหนื่อยแล้วนะแกจะหอบไป มีอาการแบบอย่างนี้เลยอ่ะเราก็เห็นแล้วสงสารแม่อะไรเงี้ยแล้วแม่พี่เนี่ยเวลาเขาอยู่ที่พิษณุโลกเนี่ยแกก็ทำขนมเค้กแบบ
ค่ะ
ทำแบบแก้แบบว่าแก้เหงาไปอะไรเงี้ยแต่ว่าคนแก่พอยืนทำทั้งวันเนี่ยเข่าข้อมันก็จะไม่ค่อยดีแกก็ปวดตามคงตามข้ออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เวลาจะมาหาพี่ทีเนี่ยจากพิษณุโลกมากรุงเทพเงี้ยก็ไม่สามารถขับเองได้ไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ต้องจ้างคนขับมาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเล่าเรื่องของคุณพ่อตุ๊กตาให้แม่พี่ฟังบอกนี่นะแม่เห็นไหมเป็นโรคเดียวกันเลยอะไรเงี้ยแม่ลองกินหน่อยแล้วกันน้องตุ๊กตาก็เลยจัดให้โปรแกรม2
ค่ะ อืม ค่ะ
เดือนไปให้บอกว่า
เออ
แม่พี่ก็โอ้โหเป็นคนดื้อ
แต่คนสูงอายุไม่ค่อยจะทานยานะ
เขาจะดื้อเขาจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ
ดื้อ พี่ต้องแบบว่าอุ้ยพูดแบบว่าโอ้ขยันขยอกว่าจะยอมทาน
แต่อันนี้ไม่ใช่ยานะนี่อาหารเสริมนะ
เออเขาเห็นเป็นเม็ดๆ
ใช่แต่ว่า
ทานง่าย
เนาะ
มันอยู่ในซอส
ด้วย
ทานง่ายแต่ดื้อไง
อ๊บ ดื่มน้ำตามเพราะแม่พี่ก็ทานอยู่
คนแก่ ไม่เอาอะไม่เอาอะไรโอ้โหต้องพูดแบบกล่อมตั้งนาน
ตีเลยวันหลังตีเลยจะ
เจอตี
แม่
กินไหม
เลยนะ
นั่นแม่
จะกินไหมแม่
นี่ตอนนี้นาง happy แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะว่าส่งไปในโปรแกรม2
ดูแข็งแรงขึ้น
เดือนนะยังไม่ทันถึง2 เดือนเลยโทรกลับมาหาพี่เลยบอกว่ามีให้แม่อีกไหมส่งมาอีก
อ่า ขอเพิ่ม
พี่ดีใจ
แข็งแรง หรือว่าแม่เอาไปขายต่อ ทานเอง
ทานเองอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้แม่พี่ไม่ต้องทานยาแล้วพวก
ค่ะ อ่า
ได้
ยาความดันเบาหวานเลยไม่ต้องทานแล้วพี่ก็ดีใจมากๆเลย
ค่ะ ใช้หลินจือมินตัวเดียวเลยอย่างนี้ขับรถมาหาพี่ตังเองได้หรือยัง
ใช่ ขับเองค่ะขับเองขับไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ด้วยตัวเองแล้วมีความสุขมากและน้าพี่เนี่ยน้าสาวพี่เนี่ยแกก็ป่วยเป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ไขข้อก็ไม่ค่อยดีพี่ก็เลยเนี่ยให้แกทานเชื่อไหมคะไม่นานเลยค่ะแกแจ้นมาบอกพี่ลลี่มาบอกด้วยแบบว่าหน้าตาแบบดีใจอ่ะคุณตั๊กอูน้าดีขึ้นเลยอ่ะอูแบบว่าที่น้าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั้นอูเนี่ยน้าดีขึ้นตาเห็นแล้วก็แบบว่าผิวพรรณน้าดีมากแบบโอ้แก
อือหือ ค่ะ ค่ะ อืม อืม เปล่งปลั่ง
happy แล้วก็ดีใจดีใจอะไรเงี้ย
ค่ะเวลาบอกต่ออะไรที่เป็นเกี่ยวกับสุขภาพดีๆให้เรารู้สึกดีเนาะแล้วอย่างของพี่ปุ้ยอะคะ
ใช่ ใช่เขาสุขภาพดีก็รู้ก็อย่างเงี้ยฟังแบบเดียวกันเลยแล้วเสร็จแล้วของพี่เนี่ยจะไม่เหมือนกับตุ๊กตาหรือว่าตั๊กตรงที่ว่าพ่อพี่เนี่ยเขาตรวจสุขภาพทุกปีเขาเป็นคนแข็งแรงมากเขาปั่นจักรยานวันละ20
อืม
โลนะ
ค่ะ
อายุ76ค่ะแต่มาวันดีคืนดีคือเขาไม่มีโรคที่เป็นแพ็กเกจอะไรแบบนี้เลยไม่มีความดันไม่มีเบาหวานไม่มีหัวใจ ซึ่งเป็นคนอายุ 76 ที่แข็งแรงมาก มีอยู่วันหนึ่งเขาล้มแบบอย่างนี้เลยค่ะล้มตึ้งไปในห้องน้ำแล้วก็พี่ก็ต้องเรียกรถพยาบาลมารับตั้งแต่ประมาณ 4:30อ่ะพี่พศก็ตอนนั้นพ่อเนี่ยบอกเลยเพราะว่าเลือดออกเยอะมาก แล้วข้างล่างเนี่ยนอกจากเลือดนะมันเหมือนกับธาตุแตกอะค่ะทีนี้พ่อเขาพูดตอนที่อยู่บนรถพยาบาลเลยว่าเขาคิดว่าเขาจะไม่ได้กลับมาละเขาพูดแบบนี้เลยนะคะเพราะว่าเขาคือเขาพยายามตั้งสติคนที่เขาแข็งแรงมากๆเนี่ยเวลาเขาล้มพุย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 พ่อพ่ออะไรคือพยายามจะบอกไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บหมอก็เช็คทั้งวันเลยความที่พ่อแข็งแรงมากเนี่ยหมอก็เช็คทั้งกระเพาะนะคะก็ส่องกล้องลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กก็ไปเจอเอาต้องทานแคปซูลลำไส้เล็กส่วนปลายเนี่ยมันทำงานผิดปกติแล้วก็ทำให้เส้นเลือดเนี่ยคือมันรั่วแล้วก็เลือดก็ไหลออกแล้วก็ช็อกก็เลยช็อกก็รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลประมาณ7วันค่ะก็ออกมาทีนี้หลังจากออกมาแล้วเนี่ยพ่อเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเพราะว่า คือไปผ่าตัดเนาะอยู่โรงพยาบาลก็มาพักฟื้นอย่างเราอายุประมาณนี้พักฟื้นกันก็ทีออกจากโรงพยาบาลก็ 6-7 เดือน
ก็เป็น ใช่หลายเดือน
พ่อเนี่ยแก่ไปเลยค่ะนั่งหลังค่อมแล้วก็เหม่อลอยฟันก็ไม่สบกันคือกลายเป็นคนแก่เลยพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยบรรยากาศในบ้านเนี่ยมันหดหู่มาก
ค่ะ
เราก็เหนื่อยทำงานเสร็จก็ต้องรีบกลับไปหาพ่อแล้วเราก็รู้สึกว่าพอเรากลับบ้านแล้วบ้านมันเศร้าอ่ะมันไม่เหมือนมีชีวิตชีวาอะไรอย่างเงี้ยที่พ่อเขาก็นั่งตอนนั้นให้พูดตรงๆก็คือเขาพูดแค่ว่าเขาอยากรอดูวันที่หลานเรียนจบเท่านั้นเองคือเราก็พ่อใจเย็นๆไปหาหมอเลยคราวนี้เอาอะไรให้พ่อทานได้บ้างอ๋อพ่อเนี่ยช่วงนั้นก็ต้องเกี่ยวกับลำไส้ก็ต้องทานแต่อาหารเหลวถามหมอทุกอย่างไม่ให้ทานอะไรสักอย่างมาได้ยินเรื่องของตุ๊กตาค่ะก็เลยเอาเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยไปให้หมอประจำตัวพ่อดู มันเป็นสมุนไพรตัวแรกและตัวเดียวจนถึงปัจจุบันนะที่หมออนุญาตให้พ่อกิน
อืม
ก็เลยให้ทานโปรแกรม2 เดือน
ค่ะ
หลังจากนั้นนะพี่พศเขาจูงจักรยานออกไปก็เริ่มปั่นได้5 กิโลตอนนี้เหมือนเดิมแล้วตอนนี้เนี่ยกลับไปเชียงใหม่ไปเที่ยวหาเพื่อนก็ไปปั่นกับกวนเหมือน
อืม
แข็งแรงเราก็ดีใจ
กลับมาแข็งแรง
เนาะ
happy แล้วก็พ่อเนี่ยจะเห็นได้ชัดถึงความเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนในบ้านก็เลยทานตามพ่อหมดเลยใช่ค่ะ
ทานกันทั้งบ้านเลย
ค่ะได้ทุกเพศทุกวัยเนาะไม่จำเป็นต้องรอป่วยก็ใช้ได้
ใช่ ใช่ไม่
คุณพ่อ
ใช่
จำเป็นไม่จำเป็น
แข็งแรงมาก
ค่ะ
ทานไว้ป้องกันไว้ก่อน
ใช่
เออ
นะครับเพราะ
ใช่
แต่
จริงๆจริงๆต้องทานที่เขาสกัดมานะเพราะในเห็ดหลิน
ค่ะ
ค่ะ
จือเนี่ยเขาสกัดเลย
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่สกัดมา
่
ของที่ดีออกมาไม่ใช่ไปซื้อแบบนี้มาต้มเองนะ
เป็น
ไม่
อ้าว
ไม่
ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ผลนะคะเพราะว่า
มันเห็ดคนละแบบกันค่ะ
ใช่เพราะว่าสารสำคัญในเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงเนี่ยไม่สามารถละลายน้ำ
ใช่
ค่ะ
ได้เพราะฉะนั้นต้องทานในรูปแบบของ
อืม
softgel เป็นการสกัดเท่านั้นนะคะแล้วก็มีตัววิตามินอ
อืม
e เป็นตัวทำละลาย
อืม
วันนี้เตรียมราคาพิเศษมาให้นะคะแฟนๆรายการบันเทิง108เนาะสำหรับ50สายแรกนะคะที่โทรเข้าไปที่1577หรือว่า 022903999 นะคะโปรแกรมทานได้2เดือนค่ะปกติราคา 3,600 บาทวันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 2,140 บาท ตกต่อวันเนี่ยวันละแค่ 35 บาทค่ะแลกกับการมีสุขภาพที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้น 50 สายแรกรีบโทรไปที่ 1577 หรือว่า 022903999 จัดส่งให้ฟรีทั่วประเทศด้วย
อืม
ค่ะ
จะเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยต้องมีคนที่เรารักอย่างน้อยเนี่ยเราต้องดูแล
อืม
ถ้าเรายังอยากแข็งแรงแล้วก็ดูแลคนที่เรารัก แล้วก็อยากให้คนที่เรารักอยู่กับเรานานๆนะคะอยากให้เรื่องของพวกเราเนี่ยเป็นอุทาหรณ์
อืม
ค่ะ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วใครไม่ป่วยก็สามารถทานได้ รีบโทรไปนะคะ
ค่ะ
50 สายแรกค่ะที่ 1577 หรือว่า 022903999 โปรแกรมทานได้ 2 เดือนปกติ 3,600 บาท วันนี้ลดเหลือเพียงแค่ 2,140 บาทนะคะ ถ้าสายที่ 51 ขออนุญาตเป็นราคาเต็มนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะเพราะว่าเห็ด 1 ครั้ง 1 ปีตัดได้ครั้งเดียว
ใช่
เท่านั้น 1577 ค่ะ
อันนี้ของจริงนะคะมันก็จะใหญ่แบบนี้เลยแล้วก็จะฝากบอกด้วยค่ะว่าจริงๆไม่ต้องรอให้ป่วยก่อนเหมือนพ่อเรานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนในบ้านก็จะบำรุงกำลังด้วยเห็ดหลินจือสายพันธุ์สีแดงก็อย่างที่บอกคือเราไม่อยากเป็นโรคแพ็กเกจต่างๆคือจริงๆที่สุดของมนุษย์แล้วเราไม่อยากเจ็บไม่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่
อืม
อยากป่วยไม่อยากเข้าโรง
เนาะ
ใช
พยาบาล
เขาเพิ่ง
่
ง่ายๆใช่ค่ะ
บอกว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นฝากด้วยแล้วกันนะคะดูแลตัวเองด้วยแล้วก็ดูแลคนที่คุณรักด้วยดูแลซะแต่เนิ่นๆนะคะก่อนที่จะสายเกินไป
ก็โทรไปตอนนี้เลยนะครับ1577หรือ022903999นะครับสุขภาพดี
นะคะ
ค่ะ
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 ไม่ต้องแพงมากก็ดีได้
ใช่
ใช
นะครับทาน่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะ
ใช่รีบโทรค่ะ ใช่
ค่ะ
ครับทานง่ายๆทานยังไงก่อนนอน
ค่ะ ก่อนนอนค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่ป่วยก่อนนอน
วันละ
2 เม็ด
2 เม็ด
ถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีโรคนะคะ ก็คือเช้า 1 เม็ด
เย็น1 เม็ด
เย็นอีก 1 เม็ดนะคะรีบโทร
นะ
1577 นะคะโปรแกรมทาน 2 เดือนจาก 3,600 เหลือ 2,140 บาทเท่านั้นค่ะ
ทานง่ายทานง่าย ครับผม
ค่ะขอบคุณทั้ง 3ท่านเลยนะคะ
นะครับ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณค่ะ
พี่พศขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะพี่เฟิร์น
ครับยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับเพราะว่ารายการเราแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมาฝากท่านผู้ชมทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราเป็นห่วงท่านนะครับโทรเลย
ะ
ค่ะ
1577นะครับวันนี้หมดเวลาแล้ว
ค่ะ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะขอบคุณเคที่ดอเอเซนจากคามาดค่ะ
นะครับ ครับขอบคุณดีแท็ครับ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดูแลรูปร่างสลิกค่ะช็อปทันทีส่งฟรี 24 ชั่วโมง 1781 ค่ะ
ครับขอบคุณหลินจือมินครับ
ขอบคุณ PTT บูกาจากปตทค่ะ
ครับขอบคุณยาสีฟันซอด้วยนะครับ
และขอบคุณชุดนะคะจากร้านพี่ผิงหลังการบินไทยแล้วก็เครื่องประดับจากอีรูฮิมค่ะ
ครับแล้วที่ต้องขอบคุณสุดๆคือนี่เลย
หลินจือมินขอบคุณนะ
นี่
เขามาฝากกันด้วยนะมีประโยชน์ต่อสุขภาพบ้านนะไม่แพง่
คะ ขอบคุณค่ะ นี
ทำงานหนักกับพี่ทานด้วย
ด้วยนะ นะ คุณแม่พี่ก็ทานอยู่อย่าลืมโทรกันมานะครับ
ค่ะสั่งได้เลยโปรแกรม2
ครับผม
เดือนสุขภาพดีแน่นอนนะคะ
ใช่ ใช่
หมดเวลาลงแล้วนะคะ
เดี๋ยวขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านใคร
ขอบคุณแล้วค่ะจากร้านพี่ผิง
อุ้ยแล้วฉันนั่งทำอะไรอยู่ไม่ได้ยิน
เครื่องประดับอีรูฮิมให้เบิ้ล2 รอบเลยนะ
ครับผม
ขอบคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามานะคะแล้วก็ follower ด้วยวันนี้ลาไปก่อน
ครับ ขอบคุณแฟนๆรายการด้วยวันนี้ไปแล้ว5
ค่ะ
คนจะไปทำมาหากินอย่างอื่นแล้วสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ